Hola hola hola
เออ
ฮะโอเค
งานวันนี้พี่นิว
ครับ
อ้าว เป็นตัวแทนของ
ครับ
เป็นตัวแทนของ
Beauty of the Future สำหรับนิว
วันนี้งานวันนี้ครับ Beauty of the Future ใช่ไหมครับผมว่าวันนี้มีหลากหลายแบรนด์นะครับมีทั้งหมด 4 แบรนด์ด้วยกันแต่ว่าของผมมาตัวแทนของทาง Kiehl's ครับวันนี้ก็ยังไงก็งานนะมีถึงวันที่ 12 มิถุนายนนี้ครับใครที่แบบเอ้ยมีปัญหาสภาพผิวเป็นยังไงอยากรู้ว่าตัวเองสภาพผิวเป็นไงเนี่ยมี Derma Reader คือสามารถแบบรู้ได้ว่าผิวเราเนี่ยมีสภาพผิวเป็นยังไงบ้างเฮ้ยถ้าผิวแห้งต้องใช้ตัวนี้ถ้าผิวมันใช้ตัวนี้หรือว่าผิวเราแบบมีสิวเยอะต้องใช้ตัวนี้ผิวเรามีรอยด่างดำรอยแดงอะไรอย่างนี้ใช้ตัวไหนบ้างคือเขาสามารถ แนะนำได้เลยโดย Skin Pro คือ Skin Pro เขาจะเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญที่แบบเขาได้มาแบบศึกษามาหมดแล้วว่าต้องแบบแนะนำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
item ประจำตัวเราคืออะไร
นี่เป็น
อ๋อโทษที
<laughs> มันเป็นเทคโนโลยีใหม่สำหรับแบรนด์นี้ใน
อ่ะ
การที่จะเรื่องความสวย
ตัวนี้เป็น Derma Reader คือตัวนี้คือจริงๆแล้วคือ มันสามารถเป็นทางเขาเรียกว่า beauty tech ที่แบบ
อ่า
ดูแลเราว่าเอ้ยสภาพผิวเราเป็นยังไง แล้วก็แบบสผลิตภัณฑ์ตัวไหนจะเหมาะสมกับผิวของเราใช่
เออ
แต่
มันความงามกับความยั่งยืนมันเป็นยังไงนิว
จ๋า ความ <laughs> จริงๆ คือทาง Kiehl's ครับเขาไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้มุ่งเน้นแค่ในการแบบผลิตภัณฑ์ดีๆออกมา แต่เขายังมุ่งเน้นถึงการว่าแบบ sustainability ด้วยคือการแบบรักโลกแล้วก็การแบบ recycle ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทั้ง product ทั้งแบบเขาเรียกว่าพวกขวดแก้วพวกขวดพลาสติกเนี้ยคือแบบเอามาทางให้ทาง Kiehl's แล้วเขาจะไปแบบเอาไป recycle แล้วไม่มี recycle อย่างเดียว ตอนนี้มี refill ด้วย
อ๋อ
เห็นไหมคือการที่แบบใช้กระปุก refill เนี่ยมันคือประหยัดเนื้อพลาสติกไปแล้วเออมันก็รักโลกไป ก็คือจะมีตัว Ultra Facial Cream ตัวนี้ก็ดี ตัวนี้คือแบบเขาคุยกันไง เอาไปใช้ที่เอเวอเรสต์เพราะว่าเอเวอเรสต์ข้างบนมันเย็นใช่ไหมมันหน้าแห้ง
อ่า
แต่ว่าใช้ Ultra Facial Cream ปุ๊บทาปุ๊บโอ้หน้าฉ่ำ
item ไหนที่เราชอบที่สุดสำหรับ
item ไหนจริงๆก็คือตัว Dark Spot ก็ดีฮะ
อย่าจ้อง
feel แบบ คือตัว Dark Spot Serum ตัวนี้ก็คือจะแบบใครที่มีแบบพวกรอยสิวรอยจุดด่างดำอะไรเงี้ย คือตัวนี้มันจะแบบช่วยแบบทำให้แบบลดเลือนเขาเรียกว่าจางลงไปได้
อ่ะฝากหน่อย
อยากแนะนำตัวไหนไหมเอาตัวนี้โทนเนอร์โทนเนอร์โทนเนอร์ก็ดีโทนเนอร์เคยเห็นไหมที่เป็นแบบมี น้ำมีดอกมีรอย calendula ใช่
มี ดอกไม้อยู่ข้างใน
คือตัวนี้ก็ดีเป็นโทนเนอร์ที่แบบใช้ได้ทุกวัน ทั้งเช้าแล้วก็เย็น ใช้แบบหลังจากอาบน้ำก็มาจึ๊บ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 เทใส่สำลี
ฝาก
โอ้มีหลายตัว
งานมีกี่วัน
งานมีถึงวันมีทั้งหมด2อาทิตย์เลย ก็คือตั้งแต่วันนี้ใช่ไหมครับจนถึงวันที่ 12 มิถุนายนนี้นะครับผมกับ Beauty of Future นะถูกไหมนะ of the ต้องมี the ต้องมี the เอามา5 4 3 2นี่ตัดเนาะ
ได้
ไม่ได้ live นะโอเค
ได้เริ่มใหม่
เอาไปดิ
มาได้ มาได้ <coughs> มาได้นะครับที่งาน Beauty of the Future นะครับจนถึงวันที่ 12 มิถุนายนนี้นะครับ
เออ
ฝากด้วย
อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะถามเลยว่าตอนนี้หลายๆผลิตภัณฑ์นี้เขาชื่นชอบเธอนะเพราะงานขายเธอแน่นเวอร์
จริงแน่นมากเพราะว่าผม
ยังไงการันตีตัวเองหน่อย
เพราะเราพูดเก่ง
พูดจริงๆเป็นคนพูดเยอะไหมไม่ค่อยพูดนะ
อ่า
แต่มีข้อมูลแน่นมากเธอเตรียมตัวมายังไงในเวลามางานแต่ละงาน
ข้อมูลไม่คือจริงๆจริงๆคือ ไม่ได้เตรียมตัวนะแต่ว่าเป็นผู้ใช้จริงไง
อ่า
คือศึกษาผลิตภัณฑ์ศึกษามาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
มันเข้าปากเราแล้วมันก็พูดได้คล่อง
เออ นี่เขายกให้เป็นตัวท็อปเลยนะในด้านพรีเซนเตอร์ขาย
ขายของ
เหรอต้องอย่างนี้ไหม
ของ รู้สึกยังไงบ้างแบบหลายๆคนยกให้เราเป็น
โอ้ยก็
feel แบบ
ดีใจครับเพราะว่ารู้สึกว่าแบบจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่แบบเราอินแล้วเราก็รู้อยู่แล้วแล้วก็เวลามาพูดให้ทุกคนฟังแล้วทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องที่แบบดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากจะแชร์อยากจะอะไรบอกไปเรื่อย
พรีเซนเตอร์เยอะไหมตอนนี้
ตอนนี้มันประมาณกี่
ๆอะไรนะ
มีกี่ตัว
ตัวแล้วคะ
ก็ประมาณ
แขนมียัง
เออ
15เนาะ
เออ ยิ้มนับปะ
15 ที่ยังไม่เข้า
15ตัวที่เล็งๆไว้อยู่อ่ะ
และหลังๆนี้เรามาเริ่มมาสาย beauty มากขึ้นเป็นไงนิวกับการดูแลมาสาย
อะไรนะ ก็ดีคือจริงๆแล้วคือผมรู้สึกว่าการดูแลผิวอะคือมันอยู่กับทุกๆคนแล้วก็อยู่กับมันทุกคนมันต้องดูแลผิวพรรณตัวเองอะเนาะคือไม่ใช่แค่ผิวหน้าคือผิวกายอะไรคือตัวเองทุกคนต้องดูแลอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งทางที่แบบทุกคนต้องใช้อ่ะ
มีเคล็ดลับพิเศษไหมพิเศษพิเศษอ่ะ
พิเศษพิเศษเลยเหรอ นอนเยอะๆนะทุกคนพิเศษไหม
พิเศษ
<laughs> จริง
เออ
แต่ถึงเหมือนหลังๆที่เธอมา
พิเศษ
maintain ตัวเองเยอะขึ้นทั้งเรื่องการออกกำลังกายการดูแลผิวพรรณนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า จริงๆ ก็คือมันคือเรื่องของการพักผ่อนแหละเนี่ยว่าการออกกำลังกายจริงๆแล้วมันก็เหมือนแบบ เอาร่างกายไปพักผ่อนในอีกแบบหนึ่งคือบางคนอาจจะคิดว่ามันคือการแบบเอาไปทรมานตัวเองใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันคือแบบเหมือนแบบออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายฟื้นฟูแล้วก็กลับมาแข็งแรงกว่าเดิมอะไรเงี้ยคือแบบมันผมสำหรับผมนะรู้สึกว่ามันเป็นการพักผ่อนอีกแบบหนึ่ง
อย่างก่อนที่เราจะมาออกงานเราเตรียมตัวดูแลตัวเองยังไง
วันนี้อะครับโอ้ วันนี้
กินขนม
ใช่พูดวันนี้ก็ไปฟิตเนส
เออ
ไปเรียนร้องเพลงไปเรียนเต้น
หู
แล้วก็
เดี๋ยวนะ
ยังเธอยังใช้กิจวัตรแบบนี้อยู่เหรอทุกวัน
ไซส์
ฮะ
นี้ขนาดเป็นนิวฐิติภูมิทุกวันนี้แล้วอะ
ทำไมนะ
ยังต้องไปเรียนร้องเพลงเรียนเต้นอยู่เลย
เออบ้า
นี่พี่แจ๊บอกเพราะเป็นนิวไงคะเลยต้องเรียนค่ะ ไปเรียนมาใช่
เรื่องจริงนะ
ไม่ได้
ใช่ใช่
เออ
เราเตรียมตัวโปรเจกต์อะไรอีกถึงต้องแบบขนาดนี้
เอาไม่ครับก็แบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าแบบพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อย่าหยุดกับที่ครับเพราะว่าเด็กๆรุ่นใหม่มันมาเร็วเหลือเกิน
ตอนนี้เราหวั่นๆนะดิ
โดนเหรอ
ไม่ใช่เราก็แบบชอบด้วยคือแบบรู้สึกว่าเรียนร้องเพลงก็สนุกดีเรียนเต้นก็สนุกดีได้ออกกำลังกายด้วย
เออ แล้วอย่างนิ้ว
ใช่พี่นิวที่สุด
อะไรนะ
skill ไหนที่ใช่พี่นิวที่สุดร้องกับเต้น
skill ไหนหรอ
โชว์
หลังๆเรื่องร้องก็เริ่ม
โชว์ที่ฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อ
หลังๆเรื่องร้องมันก็เริ่มมาแล้วสิ ทำไงดีอ่ะ
อันนี้ใครบอก
ก็จะออกอัลบั้มอะเนาะ
โอ้ยอัลบั้มใช้คำว่าอัลบั้มพี่แจ๊ค
เตรียมอัลบั้มเลยเหรอ ซิงเกิลไหม
ซิงเกิลไหม
ซิงเกิลเหรอเดี๋ยวนี้เขาเรียกซิงเกิลใช่ไหม
ขายของพูดเลยนะ
ซิงเกิลก่อนแล้วกันว่าจะออกสักซิงเกิล
เอ อ เออมีไหม
ซิงเกิล ซิงเกิลนี่คือเดี่ยวเนาะ
เอออะดูโอป่ะดูโอ
คู่ก็ได้ คู่ก็ได้
เป็นซิงเกิลของดูโอป่ะ
ดูโอ ดูโอเพื่อนไม่อยากออกด้วยดิ
เพราะว่า
ก็ให้เพื่อนเต้นไงเธอก็ร้อง
เพื่อนบอกว่า
แบ่ง
ไม่พูดดีกว่า
เออเออเดี๋ยวพูดถึงเพื่อน
ไม่แต่ก็ได้แต่ผมว่ารู้สึกว่าช่วงนี้มันก็ คือโชคดีที่แบบได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างผมว่าก็
อืมอืม
ร้องเพลงก็สนุกดีครับเต้นก็สนุกดีแต่
เออ เออ
อืม
อาจจะยังแบบอยู่ในขั้นฝึกซ้อมหรืออะไรให้มันดีขึ้นเรื่อยๆพัฒนาฝีมือแหละผมว่า
อืม
ในค่ายสมาชิกแน่นมากตอนนี้หวั่นไหวบ้างไหม
ไม่นะผมเฉยๆนะ
ในฐานะชาวบ้านเหรอ
เรามันเป็นคลื่นลูกเก่าไง
อ่า
อืม
แต่เป็นคลื่นลูกใหญ่
เออเอาสิตบเองเรื่องนี้เหงาไหมคะ
เอ้ย เอาสิ
ไอ้นะ
ต้องออกงานคนเดียวคน
เหงาไหมเหงาไหม
เหงาเพื่อนอยู่โรงพยาบาลครับ
เดียว
ไปเยี่ยมยังไปเยี่ยมยัง
เอาไปเยี่ยมมาแล้วเป็น
ไปเยี่ยมมาเรียบร้อย
เป็น
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
แล้ว
ไงบ้างดีขึ้นไหม
ตอนนี้หายแล้วเหมือนออกมาแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
แล้วเหรอ
ออกมาแล้วครับก็สุขภาพเขาเรียกว่าดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า กำลังใจเยอะเพื่อนก็ไปหาเขาเยอะก็ลูกค้าส่งของอะไรไปให้
ได้พักไหม ได้พักไหมเพื่อนไปหาเยอะ
ลูกค้าของเราเลยหายเร็วเลย
พักได้พักสมใจเขาเลยเขาได้ผมเห็นเขาเมื่อวานอะไรนี่ไอ้
เออ
Live X อยู่ใช่ไหมแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
Space
อ๋อ
อืม
อะไรสุด
ผมใช้ชื่อ Space X เลยงงเลยไง
เออ
อะไรครับ
เราอะไรไปเยี่ยมเขาวันที่ไปเยี่ยม
เอาตัวและ
เอาตัว
เขาอ่ะ
หัวใจไปเยี่ยม
เนาะ
ผมเนี่ยผมบอกตรงวันนั้นผมเสร็จงานเนี่ย
เออ อืม
ผมทำงานแทนเขามา
เอออ๋ออันนี้คือ
ต้นโซดาเลย
ได้บอกเขาหรือยัง
จะทวง ทวงค่าตัว
ไม่ใช่ทัวร์
จะยึดตำแหน่งเขา
ไม่ใช่ วันนั้นผมทำงานเสร็จปุ๊บ
เออ
ผมไม่ได้กินข้าวเลย
เออแล้วยังไง
ผมไปนู่นโรงพยาบาลเลย
ผมก็เลยไปกินข้าวของเขา
ที่โรงพยาบาล
ผมเลยไปสั่งข้าว ไปนั่งกิน
เออ
ที่โรงพยาบาล
ที่นู่นใช
เออ่
แล้วเขาเล่าให้ฟังไหมสุดท้ายเขาป่วยเป็นอะไรติดเชื้ออะไรกันแน่
จริงๆติดเชื้อ ติดเชื้อคือน่าจะแบบไม่สบายเนี่ยแหละแต่ว่าเชื้อบังเอิญว่าเหมือนพูดได้ไหมพี่จี้ พี่เตเป็นไรพูดได้ไหมหรือว่าให้ทางคุณเตตะวันเขามาแถลงการเองดีกว่า
เออโอ้โห เออเออ
ผมพูดไปอาจจะแบบมีผิดพลาดมีอะไรบ้างแต่ตรงนี้ส่วนตรงนี้ขอให้คุณเตตะวันมาพูดเอง
ผิด
มันเป็นข้อมูลส่วนตัว
เดี๋ยวผมโทรหาเขาให้
ก่อนเลยก่อนเลยก่อนเลย
โอเค
แล้วค่าตัววันนั้นแบ่งยังไง
เออ
ไอ้นะ
ค่าตัววันนั้น
เอาหมด
เอาจริงๆผมไม่ได้คิดถึงค่าตัวเลยผมรู้สึกว่าแบบได้มาช่วยเหลือแบบช่วยเหลืองานช่วยเหลือเพื่อน
ไม่เอา
โอ้
ฮะ
ไม่เอา
โหไม่เอา
ก็ถ้าเหลือเท่าไหร่ก็ค่อยให้ผมก็ได้ เอาไว้เหลือค่อยให้ก็ได้
เออเออเออ
แต่วันนั้นเธอกลับเป็นพรีเซนเตอร์คู่แล้วนะ
อะไรนะ
วันนั้นเธอกลับเป็นพรีเซนเตอร์คู่แล้วนะ
โอ้ยเดี่ยวเลย
เลยนะ
อย่าชงอย่าชงไม่ได้
อย่าชงอย่าชงเออเออเออ
ใช่ ก็ดีครับวันนี้ก็มีความสุขดีเพราะรู้สึกว่าก็ไปออกกำลังกายไปเรียนนู่นไปเรียนนี่มาแล้วก็มาทำงานต่อ
อืมพี่เลยมีไปต่างประเทศอีกไหมคะ
ใช่
มีไปต่างประเทศครับเดี๋ยวไปฮ่องกงครับวันที่มีงานวันที่8ครับ
อืม
fan meet ที่ฮ่องกงครับเตนิว
มีอะไรกัน
พูดถึงแฟนๆที่ฮ่องกงหน่อย
ฮัลโหล
นะภาษา
ภาษาได้ไหม
อะไรนะ
ชวนแฟนๆหน่อย
เขาเรียกว่าหงอไห่นิวไปแนะนำตัว
อ่า
นี่ห่าวหงอไห่นิว
เออ
แค่นั้นนะพอแล้ว
ภาษาอังกฤษสักนิดนึงก็ไม่
เหมือนมีคนนั้นเคยดูข่าวอะไรนะ
เตรียมไปแค่นี้เลยเหรอเตรียมไปแค่นี้เลยเหรอ
อ่ะพูดถึงฝากหน่อย spoil คอนเสิร์ตที่จะต่างประเทศสักหน่อย
คอนเสิร์ตก็อย่างที่ว่าครับคือหลังๆ เราแบบ ฮะ ไม่ใช่คอนเสิร์ตเขาเรียกว่า fan meeting
ไป fan meet ที่ฮ่องกง
fan meet fan meet ที่ฮ่องกง
พี่แจ็คเป็นห่วงแล้ว
ใช่
fan meet fan meet fan meet ที่ฮ่องกง
เรียกให้ถูกนะครับ fan meet หรือ
อ่ะ fan meet fan meet ที่ฮ่องกง
แฟน หรือจะเป็น fan con
ฮะ fan con เหรอไม่ขนาดนั้นมั้ง fan meet ครับ fan meet
เอาอะไรกันแน่เขาเรียกว่าอะไร กันแน่เอา fan meet โอเค
เออ
fan meet ที่ฮ่องกงก็จริงๆก็แบบจริงๆ
ไปบ่อยแล้วนะ
fan meet มันคือเน้นแบบมาพบเจอพูดคุยเล่นเกมแล้วก็แบบมีโชว์เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้แบบเขาเรียกว่าเน้นแบบเน้นการพบเจอเน้นแฟนกันมากกว่าครับ
พูดคุย
กับปีนี้เรามีผลงานอะไรอีกไหมนิวสำหรับผลงานในบ้านเราหมายถึงละครหรือซีรีส์อ่ะ
ผลงานในบ้านเหรอครับจริงๆก็มีบ้านหลอน On Sale ครับที่ถ่ายอยู่กับเตเนี่ยครับกับมุกกับแจนนะครับถ่ายด้วยกัน แล้วก็ปีหน้าก็จะมีเรื่อง
ที่มหาลัยอ่ะไป
Best Friend นะครับ
อ่า
Bad Friend Forever
ถ่ายทำอะไรยัง
ยังไม่ถ่ายใช่ยังไม่เริ่ม
ถ่ายทำวุ่นวายแค่ไหน
ไม่หรอกหูวุ่นวายมาก เพราะทุกคนมันสนิทกันหมด แล้วก็ทุกคนก็คือพูดไอเตกับแจนอะคุยกันเยอะมากเลยอ่ะ
เราไม่คุยเลย
ไม่คุยเป็น introvert ไง
เอา
ฮะ ไม่งอนด้วยไปคุยกันเลยสองคน
introvert มาก
เออ
คือเขาแบบเล่นเป็นพี่น้องกันไงเขาก็จะอยู่ด้วยกันแล้วก็เหมือนแบบคุยกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเยอะ
อยากเห็นตอน extrovert
อืม
ใช
เอาแล้วเราไม่มีบทสนทนากับเขาเหรอ
่ ก็มีแต่แบบคือรู้ว่าคุยอะไรกันแต่แบบเหนื่อยไงอยากจะแบบพักผ่อน introvert ไงนั่งเฉย
แล้วอยากเห็นตอนเป็น extrovert เป็นไง
ฮะ
ตอนนี้วินโทเวิร์ด
extrovert ก็ตอนนี้แหละ
เออเอออ่ะโอเค
อ่ะโอเค
โอเคการนิวฐิติภูมิ
ครับ เดี๋ยวก็ฝากด้วยครับงาน
เออ
Beauty of the Future นะครับผมถึงวันที่
เออ
12 มิถุนายนครับ
เลิศเลิศเลิศอ่ะ
มันเลิศตรงนี้
เออ อ่ะนิว
ที่
หนึ่งสองสาม